สวัสดีครับผมนายเทพมงคลสนานโสดชั้นปวช 3วิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็ก วันนี้จะมานำเสนอหน้าที่ส่วน ประกอบระบบจ่ายน้ำมันเบนซินครับ ข้อที่1ครับ ถังน้ำมันเบนซินทำหน้าที่ สำรองน้ำมันเบนซินเครื่องยนต์ครับ ข้อที่2ครับปั๊มน้ำมันเบนซินทำหน้าที่เพิ่มความดัน น้ำมันเบนซินให้สูง ข้อที่3ครับกรองน้ำมันเบนซินทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกเจือสิ่งสกปรกปนกับน้ำมันเบนซินครับ ข้อที่4ท่อจ่ายน้ำมันเบนซินครับ ทำหน้าที่สำรองน้ำมันเบนซิน ไว้ให้กับหัวฉีดครับ ข้อที่5หัวฉีดประจำสูตร หรือประจำสูบครับทำหน้าที่ ในการจ่ายน้ำมันเบนซินให้เป็นละอองครับ ข้อที่6ครับตัวควบคุม ความดันน้ำมันเบนซินครับ ทำหน้าที่ควบคุมความดันน้ำมันครับ ขอบคุณครับ